จายแสงและพี่สาวชื่อจันนวลอาศัยอยู่กับพ่อแม่ในบ้านหลังเล็กๆหลังวัดป่าแดงเวียงเชียงตุงครอบครัวของเขายากจนไม่ค่อยมีรายได้เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็เก่าขาดปะแล้วปะอีกอาหารแต่ละมื้อแต่ละวันกว่าจะได้กินก็ลำบากไม่ค่อยพอเพียง วันหนึ่งตอนอายุได้7 ขวบต้นฤดูหนาวพ่อได้บอกเขากับพี่จันนวลซึ่งอายุ10 ขวบขึ้นว่า ลูกเอ๋ยพ่อจะไปทำงานเป็นลูกจ้างที่เมืองเชียงใหม่ประเทศไทยสักปีหนึ่งพอได้เงินแล้วพ่อจะกลับมาจะซื้อเสื้อผ้าและขนมมาฝากหนู2 คนนะลูกอยู่กับแม่ไปก่อนนะ ใจแสงและพี่สาวจำได้ดีว่าก่อนจะจากกันในเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นแม่เตรียมเสบียงใส่ถุงใส่ย่ามให้พ่อเขาเห็นแม่ร้องไห้คำพูดสุดท้ายที่แม่พูดบอกกับพ่อก็คือ ครบปีแล้วพี่กลับมานะจ๊ะเฮากับลูกจะรอคอยอยู่ที่นี่ พ่อก็รับคำแล้วสะพายถุงย่ามใส่เสบียงเดินจากไป นับตั้งแต่ต้นฤดูหนาวปีนั้นก็ไม่มีใครได้ยินข่าวของพ่ออีกทุกคนในบ้านได้แต่พูดถึงคิดถึงทุกวันทุกคืน แม่จ๋าเมื่อไหร่พ่อจะกลับมา พี่จันนวลถามด้วยความคิดถึง ปีหน้าลูกปีหน้าพ่อจะกลับมา แม่ตอบลูกน้อยทั้งสองใจแสงก็เฝ้ารอคอยเพราะพ่อบอกว่าจะซื้อเสื้อผ้าใหม่และขนมมาให้วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไปจนในที่สุดก็ครบ1 ปี แต่พ่อก็ไม่กลับมาหาตอนนั้นเวลาที่เขาและพี่ถามหาพ่อแม่ก็ยังคงยืนยันด้วยความหวังอยู่อย่างเดิมว่า ลูกเอ๋ยพ่อต้องกลับมาพ่อต้องกลับมา แต่ครั้นเวลาผ่านไปถึง 2-3 ปีพ่อก็ยังไม่กลับแม่จึงยอมรับความเป็นจริงแล้วบอกลูกว่า ลูกเอ๋ยพ่อเจ้าเขาคงตายซะแล้วพ่อเขาคงตาย ตอนที่แม่บอกว่าพ่อตายใจแสงอายุ10 ปีส่วนพี่จันนวลอายุ13แม่กับพี่จันนวลช่วยกันห่อข้าวต้มมัดซึ่งทำด้วยข้าวเหนียวและกล้วยน้ำว้าสุกใส่ตะกร้าไปขายที่กาดหลวงเชียงตุงพอได้เงินมาเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวไปวันๆส่วนจ่ายแสงก็ทำหน้าที่หาฟืนมาให้แม่และพี่สาวเป็นเชื้อเพลิงสำหรับต้มข้าวต้มช่วยกันอยู่อย่างนี้หลายปีจนใจแสงอายุได้13พี่จันนวลอายุได้16เป็นสาวน้อยรูปร่างงดงามใครเห็นใครก็ชมว่าพี่จันนวลเป็นสาวห้างหลี ถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าชีวิตความเป็นอยู่จะดีขึ้นบ้างมีข้าวกินอิ่มไม่อดเหมือนแต่ก่อนเพราะลูกๆเริ่มเติบโตช่วยแม่ทำงานหารายได้ได้แล้ว แต่ครั้นพอจะเริ่มมีความสุขกันขึ้นมาบ้างก็มีกรรมเวรมาตัดรอนอีกจู่ๆวันหนึ่งแม่ซึ่งอายุ38ปีก็ป่วยไข้ทรุดหนักกินยารักษาเท่าไรเท่าไรก็ไม่ดีขึ้นเลยแม่ป่วยอยู่2 เดือนแม่ก็ตายก่อนจะตายแม่ยังพอมีสติสั่งเสียลูกว่า ลูกเอ๋ยแม่คงอยู่ได้ไม่นานอาการไข้ของแม่หนักเหลือเกินแม่เป็นห่วงลูกถ้าแม่ตายแล้วลูกสองคนต้องรักกันนะอย่าทอดทิ้งกันพี่ต้องรักน้องน้องต้องรักพี่ช่วยเหลือดูแลกันและกันนะลูก แม่สั่งเสียไว้อย่างนี้แล้วต่อมาไม่กี่วันแม่ก็ตายแม่ตายตอนหัวค่ำร่างของแม่นอนนิ่งไม่ไหวติ่งพอรู้ว่าแม่ตายทั้งจ่ายแสงและจันนวลต่างร้องไห้สะอึกสะอื้นความรู้สึกในตอนนั้นคล้ายตะวันดับเดือนดับมันมืดมนว้าเหวอ้างว้างสุดจะพรรณนาแม้ญาติญาติจะปลอบโยนแต่ก็ไม่อาจจะบรรเทาความเศร้าโศกนั้นได้ ตั้งศพแม่บำเพ็ญบุญอยู่3 วันแล้วก็เผาวันเผาจ่ายแสงบวชเป็นเจ้าสางสามเณรอุทิศบุญท่านครูบาเจ้าอาวาสวัดป่าแดงบอกเจ้าส่างแสงว่า เจ้าส่างแสงสูจงบวชให้ครบ7 วัน เจ้าส่างแสงก็อยู่ที่วัดช่วยทำงานที่วัดด้วยความขยันขันแข็งเป็นเจ้าส่างที่ดีว่านอนสอนง่ายเป็นที่รักที่ชอบใจของท่านครูบาเจ้าอาวาสมากครั้นพอบวชครบ7 วันแล้วท่านครูบาจึงชวนขึ้นว่า เจ้าส่างแสงเอ้ยพ่อแม่สูก็ตายหมดแล้วหากบวชได้ก็จงบวชต่อไปเถอะอย่าสึกเลย บวชเป็นเจ้าส่างจะได้ร่ำเรียนมีวิชาความรู้และปฏิบัติธรรมพ่อแม่ของสูซึ่งตายแล้วจะได้อนุโมทนาบุญได้เกาะชายผ้าเหลืองของสูขึ้นสวรรค์ส่วนตัวสูก็จะได้สร้างบุญเจ้าจงบวชต่อไปเถอะนะ เจ้าส่างแสงนั้นใจจริงก็อยากบวชแต่ก็ยังเป็นห่วงพี่สาวเพราะแม่สั่งไว้ก่อนตายว่าอย่าทอดทิ้งกันให้ดูแลกันและกันคิดได้เช่นนั้นก็กราบเรียนท่านครูบาว่า ท่านครูบาแม่เฮาสั่งไว้ว่าให้เฮาอยู่กับพี่สาวแม่ตายแล้วให้ดูแลกันและกันข้าอ้อ โอ้เจ้าส่างเอ๋ยข้อนั้นอย่าห่วงเลยหลวงพ่อจะเรียกพี่สาวของสูและญาติของสูมาบอกเองพวกเขาคงจะดีใจที่เห็นสูบวชต่อไปเพราะเป็นบุญ ซึ่งก็เป็นอย่างที่ท่านหลวงพ่อครูบาเจ้าอาวาสพูดเพราะพี่จันนวลได้อนุญาตว่าสาธุเจ้าส่างแสงน้องพี่หากน้องบวชต่อได้พี่ก็ดีใจจ้ะพี่อยู่คนเดียวได้น้องอย่าห่วงพี่เลยพี่อยู่บ้านพี่ก็จะห่อข้าวต้มมัดไปขายอย่างเดิมตามที่แม่เคยพาทำมาน้องบวชต่อเถอะพี่คิดถึงพี่จะมาหาอยู่ใกล้กันแค่นี้เอง เมื่อพี่จันนวลอนุญาตเช่นนี้เจ้าส่างแสงจึงบวชอยู่ที่วัดป่าแดงต่อไปตั้งใจศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติธรรมเป็นเจ้าส่างที่ดีส่วนพี่จันนวลก็เที่ยวไปเที่ยวมาเยี่ยมเยียนอยู่เสมอมาใส่บาตรให้ขาดเหลือสิ่งใดก็หามาส่งรักและผูกพันกันดีตามที่แม่เคยสั่งเสียไว้ก่อนตาย เวลาผ่านไปอีก3 ปีเจ้าส่างแสงอายุได้16พี่จันนวลอายุได้19เป็นสาวเต็มตัวพี่จันนวลได้พบรักกับพ่อค้าหนุ่มชาวเวียงแสนหวีแล้วแต่งงานกันพอแต่งงานแล้วพี่จันนวลก็มาอำลาเจ้าส่างผู้เป็นน้องชายโดยบอกว่า เจ้าส่างแสงน้องพี่พี่จะมาลาน้องไปอยู่เวียงแสนหวีกับสามีต่อจากนี้ไปเฮาสองคนพี่น้องคงต้องจากกันไกลแล้ว พี่จันนวลอำลาเจ้าส่างน้องชายด้วยความรักความอาลัยเพราะแสนหวีกับเชียงตุงนั้นอยู่ไกลแสนไกลต้องเดินทางหลายวันกว่าจะถึงต้องผ่านป่าดงภูดอยที่กันดารและข้ามแม่น้ำใหญ่ชื่อแม่น้ำคงสามีของพี่จันนวลเป็นพ่อค้าม้าต่างอายุ27 ปีชื่อหนานคำตาบอกเจ้าส่างแสงว่า เจ้าส่างแสงบ้านเฮาอยู่ข้างวัดจองคำเวียงแสนหวีไปถามหาก็มีคนรู้จักเจ้าส่างไม่ต้องห่วงนะเฮาจะรักจะดูแลพี่สาวของเจ้าส่างให้ดีที่สุดหากเจ้าส่างคิดถึงอยากไปเยี่ยมก็จงไปที่วัดจองคำแสนหวีไปถามหาหนานคำตาพระที่นั่นท่านรู้จักเฮาก่อนจากกันพี่จันนวลร้องไห้สะอื้นเป็นห่วงเจ้าส่างน้องชายเธอพูดบอกว่า เจ้าส่างแสงพี่ไปก่อนนะสักวันเฮาสองคนพี่น้องคงจะได้พบกันอีกขอให้น้องอยู่ดีมีความสุขเจ้าส่างแสงก็ตื้นตันพูดบอกพี่สาวด้วยเสียงเศร้าอย่างอาลัยอาวรณ์เช่นกันว่า ไปเถอะพี่ไปเถอะอย่าเป็นห่วงน้องเลยเจ้าส่างแสงบอกพี่สาวแล้วเดินตามไปส่งที่หน้าวัดมองตามพี่สาวจนลับไปจากสายตา เจ้าส่างแสงใจหายห่อเหี่ยวรำพึงด้วยความเศร้าว่า บัดนี้เราเหลือเพียงคนเดียวแล้วพ่อแม่ตายจากไปพี่สาวก็ไปอยู่เมืองอื่นไม่ได้พบเห็นกันอีกแล้วหนอ เจ้าส่างแสงคิดถึงพี่สาวเหงาหงอยอยู่หลายวันจนหลวงพ่อครูบาเจ้าอาวาสท่านสังเกตเห็นท่านสอบถามพอรู้ท่านก็สอนว่า เจ้าส่างแสงเอ๋ยเจ้าอย่ามัวเหงาเศร้าสร้อยอยู่เลยจงทำใจให้รู้ถึงความเป็นจริงแห่งชีวิตเถอะคนเราทุกคนแม้จะรักจะห่วงกันแค่ไหนผลสุดท้ายก็จะต้องจากกันทั้งสิ้นพ่อแม่ลูกพี่น้องภรรยาสามีเพื่อนที่รักทั้งปวงเกิดมาพบกันแล้วไม่ช้าก็จะต้องจากกันไปไม่จากเป็นก็จากตายนะความจริงของชีวิตมันเป็นอย่างนี้สูจงข่มใจแล้วปล่อยวาง การเวลาผ่านพ้นไปอีกปีหนึ่งหนานคำตาพร้อมด้วยกองม้าต่างมาที่เวียงเชียงตุงแวะเอาของฝากจากพี่จันนวลมามอบให้เป็นผลไม้แห้งจากแสนหวีผ้าห่มกันหนาวอีกผืนหนึ่งพร้อมด้วยเงินอีก15 รูปีหนานคำตาพี่เขยบอกว่า เจ้าส่างแสงจันนวลพี่ของท่านเขาสบายดีเขาคิดถึงท่านมากอยากมาเยี่ยมแต่ก็มาไม่ได้เพราะหนทางไกลนักเขาฝากมาบอกว่าอยากให้ท่านไปอยู่ที่วัดจองคำเวียงแสนหวีเขาอยากอยู่ใกล้ๆกับท่านอยากเห็นท่านทุกวัน เจ้าส่างแสงตื่นเต้นดีใจที่ได้ข่าวของพี่สาวหลังจากเงียบหายไปเกือบปีโดยเขียนจดหมายฝากไปดังนี้ว่า ไม่สูงค่าโยมพี่จันนวลเฮาดีใจที่รู้ว่าพี่อยู่สุขสบายเฮาใจถึงพี่อยู่เสมออ่ำลืม เฮายังคงอยู่ที่วัดป่าแดงหลวงพ่อท่านครูบาเจ้าอาวาสท่านเมตตาเฮามากท่านให้เฮาเรียนหนังสือ เฮายังไปหาโยมพี่ไม่ได้ในเวลานี้ปีต่อๆไปหากมีโอกาสมีเวลาเฮาจะเดินทางไปหาพี่ที่แสนหวีให้ได้ขอให้พี่รอคอยแล้วเฮาสองคนพี่น้องจะได้พบกัน เจ้าส่างแสงฝากจดหมายไปกับพี่เขยแล้วก็โล่งใจสบายใจเมื่อรู้ข่าวว่าพี่สาวผู้เป็นที่รักของตนนั้นอยู่สุขสบายดี การเวลาแห่งชีวิตผ่านพ้นไปอีกจนเจ้าส่างแสงอายุได้18ปีเต็มบวชได้5พรรษา อยู่มาวันหนึ่งหลังออกว่าออกพรรษาได้ไม่กี่วันเจ้าส่างแสงได้ฝันประหลาดในตอนหลังเที่ยงคืนเจ้าส่างหนุ่มได้ฝันว่าขณะที่ตัวเองกำลังกวาดลานวัดอยู่จู่ๆก็เห็นโยมพี่จันนวลอุ้มลูกน้อยเดินมาแต่ไกล เห็นแวบเดียวก็จำได้พี่น้องร่วมสายโลหิตทุกยากร่วมกันมาไม่มีวันลืม โยมพี่จันนวลโอ้เขาดีใจเหลือเกินพี่มาได้ยังไงพี่มีลูกน้อยแล้วเหรอเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เจ้าส่างพูดทักแล้วรีบเดินไปหาแต่พอไปถึงก็ต้องแปลกใจเพราะเห็นพี่กำลังร้องไห้พี่จันนวลกอดลูกแนบอกสะอื้นมองดูเจ้าส่างด้วยสายตาที่โศกเศร้าสุดพรรณนา โยมพี่จันนวลเป็นสังเหรอโยมพี่เป็นอะไร เจ้าส่างแสงตกใจเมื่อได้เห็นอาการของพี่สาวแต่พี่จันนวลไม่ตอบเอาแต่ร้องไห้ครู่ต่อมาก็หันกลับเดินออกจากประตูวัดไปช้าๆเจ้าส่างแสงก็วิ่งตาม โยมพี่จันนวลอย่าไป กลับมาก่อน เจ้าส่างแสงร้องตะโกนพี่จันนวลไม่หยุดหันกลับมามองพลางสะอื้นแล้วเดินต่อไปจนถึงริมฝั่งแม่น้ำใหญ่มีเรือสีขาวลำหนึ่งแล่นมารับพี่จันนวลอุ้มลูกน้อยลงไปในเรือลำนั้น พี่จันนวลกลับมาพี่จันนวลกลับมา เจ้าส่างแสงตะโกนกวักมือเรียกพี่สาวจนสุดเสียงแต่เรือลำนั้นพาพี่สาวและลูกน้อยลอยห่างไปซะแล้วอนิจจาพบกันยังไม่ทันจะได้พูดคุยให้ชื่นใจก็ต้องจากกันไป พี่จันนวลพี่จันนวล เจ้าสางหนุ่มคร่ำครวญถึงพี่สาวด้วยความอาดูรเขาฝันได้เพียงแค่นี้ก็รู้สึกตัวตื่นพอตื่นก็รู้ว่าตัวเองฝันไปแต่เหมือนมันเป็นความจริงเพราะจดจำภาพดวงหน้าของพี่สาวได้แจ่มชัดและหยาดน้ำตาก็ยังคงไหลออกมาเปียกแก้มอยู่ เจ้าส่างแสงพิศวงและวิตกกังวลต่อความฝันเขาครุ่นคิดเป็นห่วงพี่สาวขึ้นมาเต็มจิตเต็มใจจนมิอาจจะข่มตานอนต่อไปได้จึงลุกขึ้นไปยืนที่หน้าต่างเมื่อมองไปท่ามกลางความมืดเห็นหมู่ดาวมากมายบนฟ้ากระพริบแสงแวววาวระยิบระยับหยาดน้ำค้างยามดึกสงัดหยดหยาดลงมากระทบหลังคาดังเปาะแปะเปาะแปะราวกับเสียงฝนตกได้ยินเสียงนั้นแล้วก็บังเกิดความเศร้าคิดถึงพี่สาวเป็นห่วงสุดหัวใจ รุ่งเช้าฉันเช้าแล้วเจ้าสางหนุ่มคลานเข้าไปกราบท่านหลวงพ่อครูบาเจ้าอาวาสเล่าเรื่องราวความฝันให้ท่านได้ฟังหลวงพ่อครูบาไม่ตอบท่านเอากระดานชนวนมาขีดมาเขียนตรวจดูดวงชะตาให้เจ้าสางหนุ่มครู่ต่อมาท่านก็เอ่ยพูดบอกด้วยเสียงเรียบๆมีแววแห่งกังวลว่า เจ้าสางเอ้ยความฝันนี้เป็นลางไม่ดีดวงชะตาของสูช่วงนี้อายุ18ตกเศษศูนย์จะมีเคราะห์ร้ายอย่างหนักเกิดขึ้นและจะต้องสูญเสียของรักอย่างแน่นอนทีเดียวให้เจ้าจงระวังตัว ของรักอะไร เจ้าสางหนุ่มถามด้วยความวิตกกังวล ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตำราบอกอย่างนี้สูจงหมั่นไหว้พระสวดมนต์ให้ดีทำใจให้เป็นสมาธิบุญเท่านั้นจะช่วยสูได้ หลวงพ่อเฮาเป็นห่วงพี่สาวเหลือเกินจากกัน2 ปีแล้วไม่ได้พบกันเลยจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้เฮาสังหรณ์ใจเฮาอยากไปเยี่ยมพี่สาวเจ้าส่างแสงน้ำตาขออนุญาตหลวงพ่อว่าจะขอเดินทางไปเวียงแสนหวีหลวงพ่อก็ทัดทานห้ามปรามว่า เจ้าจะไปยังไงเวียงแสนหวีอยู่ไกลแสนไกลเดินเท้าอย่างต่ำเกือบครึ่งเดือนหนทางก็เป็นป่าดงมีแต่สัตว์ร้ายทั้งนั้น หลวงพ่อให้เฮาไปเถอะเฮาไปได้เข้าหน้าหนาวแล้วกองม้าต่างวัวต่างออกเดินทางเฮาจะอาศัยตามเข้าไปหลวงพ่ออย่าห้ามเลยขืนอยู่ที่นี่เฮาอกแตกตายแน่เพราะเป็นห่วงพี่สาวให้เฮาไปเถอะหากไม่ตายเฮาจะกลับมากราบหลวงพ่อ ยืนยันความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวดังนั้นแล้วหลวงพ่อได้ฟังก็ไม่อาจจะทัดทานพูดอย่างเป็นห่วงเป็นใยขึ้นว่า งั้นก็แล้วแต่สูแต่ตามดวงชะตาเจ้าคงไม่ได้กลับมาเพราะเลขศูนย์คือความสูญเสียสูจงใคร่ครวญเอาเองเจ้าส่างแสงกลัวก็กลัวแต่ห่วงพี่สาวก็เป็นห่วงในที่สุดก็ตัดสินใจจะเป็นตายร้ายดีก็เป็นไปสุดแท้แต่โชคชะตา3 วันต่อมาเจ้าส่างก็ก้มกราบอำลาหลวงพ่อครูบาเจ้าอาวาสเมื่อลาแล้วก็แบกกลดสะพายบาตรออกเดินทางตอนแรกก็อาศัยไปกับกองวัวต่างจากเชียงตุงล่องไปทางทิศตะวันตกข้ามแม่น้ำคงที่ท่าก้อแล้วเดินรอนแรมวกขึ้นทางเหนือผ่านเวียงกุนเหงเวียงสางเวียงสู้ดั้นด้นถามทางเข้าไปค่ำไหนก็นอนนั่นมีวัดก็อาศัยค้างวัดไม่มีวัดก็อาศัยกระท่อมกลางนากระท่อมเฝ้าไร่บางคืนก็กางกลดใต้โคนไม้จาริกรอนแรมไปหลายวันหลายคืนอาศัยบิณฑบาตกับชาวบ้านชาวป่าระหว่างเส้นทาง ตอนบ่ายวันที่12ของการเดินทางเจ้าส่างแสงซึ่งตอนนั้นร่างกายผายผอมซูบโซและเหนื่อยล้าได้เดินโซซัดโซเซไปถึงหมู่บ้านหมู่หนึ่งเขตเมืองตั้งยานรัฐฉานเหนือหมู่บ้านแห่งนั้นมีวัดอยู่วัดหนึ่งจึงเข้าไปอาศัยขอพักแรมคืนขณะพักอยู่พระในวัดเมื่อรู้ว่าเจ้าสางกำลังจะไปเวียงแสนหวีก็ห้ามขึ้นว่า เจ้าสางจงหยุดพักอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่งก่อนป่าบนดอยข้างหน้ามีหมีควายดุร้ายตัวหนึ่งเป็นหมีบาดเจ็บมันกัดคนเดินทางตายไป2 คนแล้วยังไม่มีใครล่ามันได้คนเขากลัวกันมากอย่าเพิ่งไปเลยตอนนี้ เจ้าส่างแสงได้ฟังแล้วก็วิตกกังวลถามพระภิกษุผู้หวังดีขึ้นอีกว่า พระคุณเจ้าข้ามดอยลูกนี้ไปแล้วกี่วันจะถึงเวียงแสนหวี ประมาณ3 วันก็ถึงแล้วละแต่ระหว่างทางเป็นป่าเป็นดงทั้งสิ้นเจ้าอย่าเพิ่งไปเลยรอให้ข่าวเรื่องหมีร้ายนั่นมันเงียบไปก่อน เจ้าส่างแสงจึงหยุดพักเอาแรงอยู่ที่วัดป่าแห่งนั้นเป็นเวลา2 วันพอมีกำลังขึ้นมาบ้างแล้วก็ตัดสินใจเดินทางต่อไปอีกทั้งที่พระรูปนั้นก็เตือนซ้ำขึ้นอีกว่า เจ้าสางระวังตัวด้วยเจ้าหมีร้ายตัวนั้นมันยังอยู่หากมันมาสูจงปีนหนีขึ้นต้นไม้ให้สูงสูงตอนกลางคืนก็ควรจะนอนบนต้นไม้เอาผ้าผูกพันตัวไว้หากนอนบนพื้นดินคงไม่รอดแน่นอน เจ้าส่างแสงก้มกราบลาพระภิกษุผู้หวังดีแบกกลดสะพายบาตรออกเดินทางต่อทั้งที่ในใจก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวตอนบ่ายใกล้ค่ำวันเดียวกันขณะที่เดินอยู่ตามทางที่รกร้างกลางป่าสายตาของเจ้าสางได้เห็นรอยอุ้งเท้าหมีขนาดใหญ่เหยียบย่ำไว้ต้นไม้ข้างทางต้นหนึ่งก็มีรอยกรงเล็บแหลมคมของเจ้าหมีร้ายขีดข่วนเป็นทางยาวลึกครั้นได้เห็นก็สะดุ้งกลัวรู้ทันทีว่าเหยียบย่างเข้ามาในอาณาเขตของมันแล้ว โอ้จะทำยังไงจะทำยังไงดีเจ้าสางหนุ่มผู้โดดเดี่ยวยืนใจสั่นรำพึงอยู่ไม่กล้าเดินต่อไปแต่ทันใดขณะหันหน้าหันหลังสายตาก็เหลียวแลไปเห็นพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่งห่มจีวรเก่าคร่ำคร่าแบกกลดสะพายบาตรเดินมาทางเบื้องหลัง เจ้าส่างแสงเห็นแล้วก็แสนจะดีใจเป็นล้นพ้นก้าวเร็วๆกลับไปหาท่านประนมมือน้อมไหว้พูดทักทายขึ้นว่า ไม่สูงค่าท่านครูบาท่านครูบาจะไปทางไหนหรือเฮาเป็นเจ้าส่างสามเณรจะข้ามดงนี้ไปแต่เจอรอยหมีมันเป็นหมีดุร้ายกัดคนตายมา2 คนแล้วเฮากลัวจึงหยุดอยู่พอดีเห็นท่านมาเฮาดีใจเหลือเกิน เราก็จะข้ามดงนี้ไปเช่นกันเจ้าสางหากเธอกลัวก็จงไปกับเรา พระธุดงค์หนุ่มผู้สงบสำรวมตอบด้วยน้ำเสียงท่าทางที่น่าเคารพศรัทธาเห็นแล้วบังเกิดความอบอุ่นใจ ท่านครูบาเฮาจะไปเวียงแสนหวีงั้นขอให้เฮาอาศัยไปกับท่านด้วยเฮากลัวเจ้าหมีร้ายตัวนั้น ไปเถอะไปด้วยกันใกล้ค่ำแล้วจงตามมา พระธุดงค์หนุ่มลึกลับเดินนำเจ้าส่างแสงไปตามทางในแดนป่าพอค่ำลงก็หยุดกลางกลดใต้ร่มไม้เจ้าส่างแสงจึงเอ่ยเตือนขึ้นว่า ท่านครูบานอนบนพื้นดินจะไม่พ้นจากกรงเล็บหมีพระที่วัดชายป่าบอกเฮาไว้ว่ากลางคืนให้นอนบนต้นไม้ ไม่ต้องหรอกเจ้าส่างนอนในมุ้งกลดบนพื้นดินนี่แหละรับรองไม่มีอันตรายอย่ากลัวเลยกางมุ้งกลดห่างกัน2 วาค่ำมืดลงเจ้าส่างก็ก่อไฟสวดมนต์ก่อนนะเจ้าส่างสวดมนต์ก่อนนอนพระธุดงค์หนุ่มแนะนำดังมาในความมืดเจ้าส่างทำตามสวดมนต์รำลึกนึกถึงคุณพระเจ้าพาราแล้วจึงนอนหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย พอตกดึกก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะมีเสียงร้องของสัตว์ร้ายคำรามดังแว่วมาเจ้าส่างแสงรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นเสียงหมี ท่านครูบาหมีร้ายตัวนั้นมันกำลังมาแล้ว เจ้าส่างเธอจงนิ่งไว้สำรวมใจภาวนาพระพุทธคุณเถอะพุทธรักษาพุทธรักษาว่าอย่างนี้แล้วจะปลอดภัย พระธุดงค์หนุ่มที่อยู่ในกลดข้างๆเตือนอีกเจ้าส่างก็รีบทำตามภาวนาว่าพุทธรักษาพุทธรักษาแล้วในบัดดลภาพของเจ้าหมีควายตัวใหญ่มหึมาก็ปรากฏขึ้นมันยืนจังก้าอยู่ท่ามกลางแสงไฟราวกับอสูรที่น่าสะพรึงกลัว ดวงตาของมันแดงวาวเหมือนสีเลือดหน้าอกของมันมีเลือดแดงหยาดไหลออกมาใช่แล้ว มันคือเจ้าหมีบาดเจ็บที่ฆ่าคนตายมา2 คนเจ้าหมีตัวนั้นยืนคำรามหันรีหันขวางหันมาทางเจ้าส่างแสงและหันไปทางกลดของพระธุดงค์สลับกันดวงตาทั้งคู่ของมันมีแววดุร้ายแต่ครู่ต่อมามันก็ยืนนิ่งหยุดชะงักแล้วค่อยๆหมอบลงข้างกองไฟดวงตาทั้งคู่ที่วาวโรดรีแสงลงกลายเป็นดวงตาที่รีปลือสลึมสลือท้องของมันพองยุบพองยุบลมหายใจดังฟืดฟาดฟืดฟาดมันหมอบอยู่ห่างหน้ามุ้งกลดของพระธุดงค์หนุ่มลึกลับประมาณไม่ถึง2 วา เจ้าส่างแสงตัวสั่นเทาด้วยความกลัวเขาได้ยินเสียงพระธุดงค์หนุ่มเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเมตตาปราณีว่าเจ้าหมีเอ๋ยจงฟังเราเราจะเจริญพระพุทธมนต์ท่านพูดกับหมีโอ้ท่านพูดกับหมี แล้วท่านก็สวดมนต์ขึ้นด้วยกระแสเสียงที่กังวานไพเราะจับใจเสียงมนต์ของท่านคล้ายมีพลังวิเศษสะกดป่าสะกดดงให้เงียบงันเจ้าหมีบาดเจ็บที่ดุร้ายตัวนั้นมันเอียงหูส่งสายตาเศร้ามาอย่างท่านครู่ต่อมามันก็หลับตาเสียงลมหายใจแรงฟืดฟาดฟืดฟาดของมันค่อยๆเบาลงเบาลงแล้วในที่สุดก็เงียบดวงตาปิดสนิททั้งสองข้างมันสิ้นใจอย่างสงบขณะฟังเสียงพระพุทธมนต์เจ้าส่างแสงอัศจรรย์ใจเป็นล้นพ้นในอานุภาพของพระธุดงค์หนุ่มลึกลับที่มาโปรดเจ้าหมีร้ายจนกระทั่งมันสิ้นใจขณะฟังเสียงแห่งพระธรรมเขาคิดว่าหากท่านไม่มาด้วยเจ้าหมีนั่นคงจะฉีกเนื้อเขาเป็นชิ้นๆแล้วขย้ำเขาตายอย่างแน่นอน รุ่งเช้าวันต่อมาก็พากันเดินทางต่อไปพอใกล้จะพ้นจากชายป่าก็มีชาวบ้านมาใส่บาตรให้ทั้งที่บริเวณนั้นไม่เห็นจะมีหมู่บ้านอยู่เลยพอฉันข้าวอิ่มแล้วพระธุดงค์ลึกลับรูปนั้นก็เอ่ยขึ้นว่า เจ้าส่างแสงเธอปลอดภัยแล้วเคราะห์หนักของเธอหมดแล้วหมีใหญ่ซึ่งเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเธอเขาให้อโหสิกรรมต่อจากนี้ไปเธอจะมีอายุยืนยาวขอให้เธอจงมั่นอยู่ในศีลและคุณธรรมดำรงตนเป็นเจ้าสางที่ดีเป็นพระที่ดีของสาธุชนชาวเวียงเชียงตุงเถิด บอกดังนั้นแล้วพระธุดงค์หนุ่มลึกลับรูปนั้นก็ขอตัวแยกทางไป ท่านครูบาท่านชื่ออะไรท่านมาจากไหนหนอเราจะขอจดจำพระคุณของท่านไว้ไม่ลืมเลยแต่พระธุดงค์หนุ่มรูปนั้นไม่บอกชื่อท่านบอกเพียงแต่ว่าท่านมาจากเมืองไทยแล้วท่านก็แบกกลดสะพายบาตรเดินลับไปในหมู่แมกไม้ข้างทาง เจ้าส่างแสงบรรลุถึงจุดหมายคือวัดจองคำกลางเวียงแสนหวีในวันต่อมาครั้นเมื่อไปถึงก็รู้ข่าวว่าพี่สาวคือพี่จันนวลของเขาเสียชีวิตเสียแล้วเมื่อประมาณเกือบเดือนที่ผ่านมาเสียชีวิตขณะคลอดลูกแม่ก็ตายลูกก็ตายไม่มีใครรอดเลย เจ้าส่างแสงพักอยู่วัดจองคำ7 วันสวดมนต์ภาวนาอุทิศบุญให้วิญญาณของพี่สาวและลูกน้อยด้วยความรักความอาลัย จากนั้นก็ตัดใจเดินทางกลับคืนสู่วัดป่าแดงเวียงเชียงตุงดังเดิมเมื่อกลับถึงวัดหลวงพ่อท่านครูบาเจ้าอาวาสท่านก็อุทานพูดขึ้นด้วยความประหลาดใจว่า โอ้เจ้าส่างแสงเจ้าไปถึงแสนหวีมาแล้วเหรอเจ้ารอดชีวิตกลับมาได้ยังไงบุญอันใดช่วยเจ้าไว้หนอทั้งที่ในตำราบอกไว้ชัดว่าดวงชะตาของเจ้าขาดเป็นศูนย์แล้วจะไม่มีโอกาสได้รอดกลับมา เจ้าส่างแสงเล่าเรื่องราวที่ตนได้พบพระธุดงค์หนุ่มลึกลับจากเมืองไทยรูปนั้นให้ท่านครูบาเจ้าอาวาสวัดป่าแดงได้ฟังท่านครูบาพอได้ฟังก็ยกมือประนมสาธุการด้วยความอัศจรรย์ใจและยินดีว่า สาธุบุญของเจ้าแท้เจ้าส่างแสงเอ๋ยที่มีพระธุดงค์ลึกลับมาช่วยไว้ขออนุโมทนาเจ้าส่างแสงพออายุครบ20 ปีแล้วก็ได้บวชเป็นพระภิกษุอยู่ที่วัดป่าแดง บวชไม่สึกเลยตั้งอกตั้งใจรักษาศีลภาวนา สาธุชนชาวเวียงเชียงตุงเคารพศรัทธาท่านมากเรียกท่านว่าครูบาแสง ท่านครูบาแสงในการต่อมาก็ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าแดงเป็นพระสุปฏิปันโนรูปหนึ่งของเวียงเชียงตุง สาธุ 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 อนุโมทา มิ